อันนี้สูบออก เดี๋ยวปั้นยาวไปเลย
มันเป็นอย่างนี้ว่าคนเดียวเนาะดู
พระเหรอ
พระอย่างมหา
อย่าไปคุยเรื่องพระเลย
อ๋อโอ้ข้าก็จิ๊บหายเลย
พระก็ค้นเคยบวชหรือยังเนี่ย
หาเงินไปแล้วกิน บวชมาตั้งเป็นลูกศิษย์พ่อดำตั้งแต่เด็กรู้บวชอาจารย์
ฮะ หลวงพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อทองดำตักษาคุยโงผมเป็นลูกศิษย์น้อง
โอ้โหลูกศิษย์หลวงพ่อทองดำ
ก็อายุ อายุตั้งแปดสิบสี่ปีสี่เดือนสิบสี่วันนั่นอย่าง
อืม โอ้โห
ยังไม่ตายเลยวะยังแข็งแกร่งฟันหมดเนี่ยถลบไปทีเนี้ยฟื้นได้บาปบุญนี่จริง
อืม
ฟื้นไปอยู่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์สองวันลูกแสไม่เอา
อืม
ฟื้นมาได้เฮ้ยบาปบุญนี่จริงนะ
อืม
โยมพบาลมาเลย ไอ้นั่นสามคนเป็นตะหม้อเลยเขาฝันข้านอนที่ถุงไข้มันขึ้นกัดอะไรข้าสวยจีปิโสมหากาพาหุงยันคุณว้าวว่าเฮ้ยหนักหนักมันตายมันไม่รู้ข่าวเอาแม่พุทโธพุทโธมันตายเลยเออเออพุทโธเราไม่ต้องไปคิดอะไรทั้งสิ้น
อืม โอ้พุทโธ อืม อืม
เกิดมาเท่าไรเดี๋ยวก็ตายหมดเสื้อผ้าก็เผาหมด
อืมพอแล้ว
พอแล้ว
โอเคสุดยอด
พอแล้ว เด็กไป
ลูกศิษย์หลวงพ่อทองดำเนี่ย
พ่อทองดำมาก
ป๋าอืมพระก็ เป็นมนุษย์เป็นปุถุชนมาก่อนนั่นแหละพระเนาะมาฝึกตนฝึกตัว ผ่านไม่ผ่านก็แล้วแต่ท่านละนะไม่ผ่านก็กลับไปเป็นฆราวาสกลับไปเป็นคฤหัสถ์ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ ปฏิบัติใหม่เป็นฆราวาสก็ปฏิบัติได้นะ มรรคมีองค์แปดอย่าฉลับซ้ายฉลับขวา อืม ฉลับออกไปจากมรรคมีองค์แปดก็ ไม่พ้นอืม เอา เครียด เครียดเรื่องพระ <laughs> มาดูมาดูเรื่องนาข้าวเออระบายเรื่องพระอีกเอา <laughs> โอเค ไปเราไปดูหมู่สิบสาม